เด็กๆป สี่ วันนี้พร้อมไหม เรียนภาษาไทย ตั้งใจให้ดี ครูมาสอนกลอน ก็คือกลอนสี่ จงฟังให้ดี มันไม่ยากเลย สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูเปิดมาด้วยบทกลอนค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องกลอนสี่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทบทวนคำคล้องจองกันก่อนค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้คำคล้องจองในการแต่งกลอนสี่ให้สัมผัสกันค่ะ คำคล้องจองหรือคำสัมผัสนะคะ คือคำที่มีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเหมือนกันค่ะ เหมือนกันแค่สองอย่างเท่านั้นคือสระและตัวสะกดนั่นเองค่ะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ค่ะ คือคำที่ออกเสียงเพียงครั้งเดียวค่ะ มีสระเดียวกัน มีมาตราตัวสะกดเดียวกันค่ะ ส่วนรูปและเสียงวรรณยุกต์ก็อาจจะแตกต่างกันไปค่ะ เช่น ไป ชัย ใย ไทย ทั้งสี่คำนะคะ ออกเสียงไอเหมือนกันค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ กลอน ขอน ช้อน ดอน พร มีอะไรเหมือนกันคะ ถูกต้องค่ะ สระอและตัวสะกดในมาตราตนเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ คำคล้องจองสองพยางค์ค่ะ คำคล้องจองสองพยางค์คือคำสองพยางค์ค่ะ ที่พยางค์ท้ายของคำแรก จะคล้องจองกับพยางค์ใดก็ได้ค่ะ ของคำหลัง ตัวอย่างค่ะ ยินดี ปรีดา ปราศัย คำไหนคล้องจองกันคะ ดีกับปรีค่ะ และคำว่า ดากับปราค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ คำใด ใครรู้บอกครู คำไหนคะที่คล้องจองกัน คำว่า ใดกับใคร และคำว่า รู้กับครูค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปค่ะ คำคล้องจองสามพยางค์ค่ะ คำคล้องจองสามพยางค์คือกลุ่มคำสามพยางค์ค่ะ ตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไปค่ะ โดยที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหน้าค่ะ จะมีเสียงคำคล้องจองกับพยางค์แรก หรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังที่อยู่ถัดไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ คนใจดี มีมากมาย หลากหลายคน อ่ามาดูกลุ่มคำแรกคนใจดี คำไหนคล้องจองคะต้องเป็นคำสุดท้ายใช่ไหมคะคล้องจองกับ คำว่า อ่าดีกับมีคล้องจองกันค่ะต่อไปกลุ่มคำที่สอง คำสุดท้ายค่ะคำว่าไม้ คล้องจองกับคำว่าหลายค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะเด็กวันนี้ ต้องดีเก่งเร่งฝึกฝน กลุ่มคำแรกค่ะพยางค์สุดท้ายคำว่านี้คล้องจองกับคำว่า ดีค่ะพยางค์ที่สองนะคะต่อไปคำว่าเก่งค่ะพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำที่สองไปคล้องจองกับคำว่า เร่งค่ะที่อยู่พยางค์แรกนั่นเองค่ะของกลุ่มคำที่สามค่ะ ต่อไปค่ะคำคล้องจองสี่พยางค์ค่ะคำคล้องจองสี่พยางค์นะคะหรือกลุ่มคำสี่พยางค์ค่ะตั้งแต่สองกลุ่มคำขึ้นไปที่พยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้าค่ะจะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์ที่สอง หรือพยางค์แรกก็ได้ค่ะหรือจะเป็นพยางค์ที่สามก็ได้ค่ะ ของกลุ่มคำที่อยู่ถัดไปเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ พี่จากน้องไป อาลัยจริงๆเหนือกว่าสิ่งใด ใจพี่คิดถึงมีทั้งหมดสี่กลุ่มคำอ่าเรามาดูกลุ่มคำแรกกันเลยค่ะพยางค์ไหนคะพยางค์สุดท้ายคำว่าไป ไปคล้องจองกับคำว่าไลค่ะ เพราะว่าออกเสียงไอเหมือนกันนะคะต่อไปคำไหนคะ คำว่า จริงใช่แล้วค่ะคำพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำที่สองใช่ไหมคะไปสัมผัสกับ พยางค์ที่สามของกลุ่มคำที่สามนั่นเองต่อไปค่ะคำว่าใดค่ะพยางค์สุดท้ายเห็นไหมคะของกลุ่มคำที่สามคำว่าใดไปคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำสุดท้ายค่ะคำว่าใจนั่นเองอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ เจ้าแมวน่ารัก มันทักทายฉัน ทุกวันกินข้าว นอนหาวปากอ้าอ่ามีทั้งหมดสี่กลุ่มคำค่ะมาดูกลุ่มคำแรกพยางค์สุดท้ายก็คือคำว่ารัก ต้องคล้องจองกับคำไหนคะอ้าวไปคล้องจองกับคำว่าทักนั่นเองซึ่งอยู่พยางค์ที่สองค่ะคราวนี้เรามาดูคำสุดท้ายค่ะของกลุ่มคำที่สองคือคำว่าฉัน อ่าต้องคล้องจองกับคำไหนคะ อ่าพยางค์ไหนก็ได้คราวนี้ไปคล้องจองกับพยางค์ที่ สองนั่นเองของกลุ่มคำที่สามคราวนี้มาดู พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำที่สามก็คือคำว่าข้าว ไปคล้องจองกับคำไหนคะของกลุ่มคำที่สี่ อ่าคล้องจองคำว่าหาวนั่นเองค่ะ อ่าอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ฉันมีความสุข ไม่ทุกข์ระทม ชื่นชมยินดี ปรีดาฤทัย อ่ามีสี่กลุ่มคำเหมือนกันค่ะ คราวนี้เรามาดูพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกคำว่า สุข ไปคล้องจองกับคำว่า ทุกข์ในพยางค์ที่สองนั่นเอง ต่อไปพยางค์สุดท้ายคำว่าอะไรคะ ทมใช่ไหมคะ ไปคล้องจองกับคำว่า ชม ถูกต้อง ต่อไปคำว่า ดีค่ะ พยางค์สุดท้ายใช่ไหมคะ ไปคล้องจองกับคำว่า ปรีนั่นเองอ่าเด็กๆพอจะเข้าใจคำคล้องจองแล้วนะคะ ต่อไปเราไปเข้ากลอนสี่กันเลยค่ะ กลอนสี่เป็นคำประพันธ์ประเภทกลอนค่ะ โดยในบทหนึ่งค่ะ จะมีสี่วรรควรรคละสี่คำ เขาก็เลยเรียกว่ากลอนสี่ค่ะ แต่ละวรรคจะแบ่งเป็นสองช่วงจังหวะค่ะ ช่วงจังหวะละสองคำก็เลยแบ่งว่าสอง สองนั่นเอง และถ้าเราแต่งกลอนมากกว่าหนึ่งบท จะต้องมีสัมผัสระหว่างบทด้วย เดี๋ยวเราไปดูแผนผังกลอนสี่กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผนผังกลอนสี่กันเลยค่ะ แผนผังกลอนสี่นะคะ หรือจะเรียกว่าฉันทลักษณ์ก็ได้ค่ะ คือลักษณะของการบังคับคำในบทประพันธ์นั้นๆ ว่าจะต้องสัมผัสกันตรงไหนค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ การแต่งกลอนสี่นะคะ ในหนึ่งวรรคจะมีทั้งหมด สี่คำค่ะ อันนี้เรียกว่าหนึ่งวรรคนะคะ มีสี่คำค่ะ ต่อไปวรรคที่สองค่ะ กลอนสี่นะคะ สองวรรค เรียกว่า หนึ่งบาท สองวรรคเรียกว่าหนึ่งบาทค่ะ ต่อไปวรรคที่ สามวรรคที่ สี่ค่ะ สี่วรรค เรียกว่าหนึ่งบท สี่วรรค เรียกว่าหนึ่งบท หนึ่งบทก็เลยมีสี่วรรคนั่นเองค่ะ เรามาดูการเรียกแต่ละวรรคว่าเขาจะเรียกวรรคไหนบ้าง วรรคที่หนึ่งเรียกว่าวรรคสดับค่ะ วรรคที่สอง วรรครับ วรรคที่สามวรรครอง และวรรคที่สี่เรียกว่าวรรคส่งค่ะ การแต่งกลอนสี่ให้ไพเราะนะคะ นิยมแต่งกันสองบทค่ะ อ่าเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันเลยนะคะว่า ฉันทลักษณ์ลักษณะของการบังคับคำให้คล้องจองกันจะต้องมีคำไหนคล้องจองสัมผัสกับคำไหนบ้าง คำสุดท้าย ของวรรคที่หนึ่ง จะ สัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สองค่ะ คำสุดท้ายของวรรคที่สอง จะไปสัมผัสคล้องจองกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามค่ะ และถ้าเราแต่งสองบทจะต้องมีสัมผัสระหว่างบทด้วยค่ะ ก็คือ คำสุดท้ายของวรรคที่สี่ค่ะ จะไปสัมผัส กับคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทที่สองค่ะ และบทที่สองก็สัมผัสกันเหมือนเดิมค่ะ คือคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง จะไปสัมผัสคล้องจองกับคำที่สองของวรรคที่สองค่ะ และคำ สุดท้ายของวรรคที่สอง จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามค่ะ เป็นไงคะ พอจะจำแผนผังกรสี่กันได้ไหมคะ คราวนี้ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ เดี๋ยวคุณครูมีบทกลอนให้ท่องจำค่ะ
ตัวอย่างกลอนสี่นะคะ อ่านตามไปเลยค่ะ กลอนสี่นี่นะ วรรคละสี่คำ พวกหนูจงจำ ฝึกทำให้ดี สี่วรรคหนึ่งบท จำจด ถ้วนถี่ สังเกตให้ดี บอกชี้สัมผัส
เด็กๆสังเกตไหมคะ เวลาคุณครูแบ่งวรรคในการอ่านจะแบ่งเป็นสอง สองค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่า แผนผังกรสี่เขามีการบังคับคำฉันทลักษณ์อย่างไร อ้าวมาดูวรรคที่หนึ่งกันเลย คำไหนสัมผัสคล้องจองกันคะ อ่าคำว่านะกับคำว่าละก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง จะไป สัมผัสคล้องจองกับคำที่สองของวรรคที่สองค่ะ ต่อไปค่ะ คำไหนคล้องจองกันอีกคะ สัมผัสกันอีก ใช่แล้วค่ะ ก็คือคำสุดท้าย ของวรรคที่สอง สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ สามนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราแต่งสองบทจะต้องมีอะไรด้วยคะ อย่าลืม ใช่แล้วค่ะ เขาเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่สี่ จะไปสัมผัสคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทที่สองนั่นเองค่ะ ส่วนบทที่สองก็จะสัมผัสเหมือนบทที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งจะไปสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สองค่ะ และคำสุดท้ายของวรรคที่สองจะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามนั่นเอง งั้นเราไปดูตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างกันนะคะ วิชาหาไว้ ได้ใช้ภายหน้า ภาคเพียรศึกษา ปัญญาเพิ่มพูน ความรู้คู่กาย ไม่หายดับสูญ เชิดชูตระกูล ดีแท้แก่ตน กลอนสี่คุณครูแต่งกี่บทคะ สองบทถูกต้องค่ะ มีทั้งหมดสองบทนั่นเองอ่ะเรามาดูฉันทลักษณ์หรือลักษณะของการบังคับคำให้สัมผัสกันค่ะ แผนผังกลอนสี่นั่นเอง คำไหนสัมผัสกันบ้างคะ เรามาดูวรรคที่หนึ่งกันเลย อ้าว ถูกต้องค่ะ วรรคที่หนึ่ง คำสุดท้ายใช่ไหมคะ ไปสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สองค่ะ ต่อไปเลยค่ะ คำไหนสัมผัสกันอีกคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่สองไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามค่ะ ถ้าเราแต่งสองบทจะต้องมีสัมผัสระหว่างบทด้วยถูกต้อง ก็คือคำว่าพูนกับคำว่าศูนย์สระอูเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ในมาตรากลเหมือนกันเลย ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะบทที่สองก็สัมผัสเหมือนกันก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งไปสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สองค่ะ แล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่สองไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามนั่นเอง เด็กๆสังเกตไหมคะ คำที่สัมผัสคล้องจองกันจะต้องมีอะไรเหมือนกันคะ สระ แล้วก็ตัวสะกดค่ะ จบแล้วบทเรียน หมั่นเพียรศึกษา ฝึกฝนวิชา เถิดหนาเด็กดี วันนี้คุณครูขอจบเนื้อหาบทเรียนเรื่องกลอนสี่ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนนะคะ เกี่ยวกับแผนผังกลอนสี่ว่าสัมผัสคำไหนตรงไหนบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ